สัมพันธ์ของเราในปัจจุบันนะครับ มันเหมือนบ้านที่แตก ฟ้าผ่าลงมา มีเรื่องมีปัญหาให้เข้ามาทะเลาะเบาะแว้ง ไม่พออกไม่พอใจกันตลอดเวลา เพราะความรู้สึกว่ามีมึงและชีวิตกูดีขึ้น ของมุมมองของเราและเขาอะลดลงไปมาก อารมณ์เหมือนกับ ไม่เห็นคุณค่าของกันและกัน ก็เลยไม่อยากชมกัน ไม่อยากขอบคุณกัน ไม่อยากขอโทษกัน และความสัมพันธ์ที่ไม่มีการพูดคุยสื่อสารขอบคุณขอโทษแสดงออกความรู้สึกด้านดี ด้านรู้สึกผิดด้านเป็นห่วง ไม่สามารถแสดงออกเรื่องนี้กันได้ เพราะเมินผ่านเรื่องนี้ตลอดอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตคู่ค่อยๆเริ่มเฉยชาเหมือนอยู่กันไปเรื่อยๆ แต่ไม่ให้เกียรติกัน ไอ้คนที่ยังอยากรู้สึกอย่างฝั่งคุณที่ยังรู้สึกว่าฉันยังอยากได้ความรัก ฉันยังอยากมีชีวิตคู่ที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยอยู่ไปเฉยๆ ชีวิตคู่ต้องไม่ใช่แค่อยู่เฉยๆ มันต้องมีความเติบโตด้านความสัมพันธ์ด้วย อันนี้ความสัมพันธ์ไม่มีอะไรเติบโตครับ มีแต่อยู่เฉยๆ ยิ่งในมุมเขาจะเห็นเลยว่าเขาจะพูดเรื่องเดิม คิดเรื่องเดิมๆ ด่าเรื่องเดิมๆ หาเรื่องเรื่องเดิมๆ ไม่มีการชม ไม่มีการขอโทษ ไม่มีการพูดถึงวันพิเศษใดๆทั้งนั้น เพราะในหัวเขาคู่คือคนที่ช่วยอยู่บ้าน คือกลับมาบ้านแล้วฉันเจอ ฉันก็ออกไปทำงานหาเงิน แต่ไม่ใช่ ในมุมเขาไม่มีคำว่าคู่ คือคนต้องกลับมา มาเติมกำลังใจกัน ในมุมเขาไม่มีเรื่องนั้นเลย